ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องจากทางคุณแต่คุณที่ทางใหญ่วันนี้ต้องมาเจอที่แนวของพี่น้องจากคนราชธานีที่นำของผู้ที่ผมเอาเลยเอาเลยไปไหนมึงใส่กันมาที่มันไม่ได้ยอมแล้วใส่กันมา เลยที่เดียวเลยจ้า
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเทศักดิ์สิทธิ์เทศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้นะไม่ครับเจอใครมาเจอมาเจอสาวน้อยลอยลาแม่ผมจากวันที่หาใครของผู้ที่สูสีเบียดกันมาตะโคตะไคตะโคตะกุตะโคตะครับไม่มีใคร
ทีมไหนอย่างไรติดตาม ได้ทุกสนามนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชม
แต่
ผัดกันพูดโอ้
มาแล้วจ้า เอาเลยครับไม่หนีไม่รอเที่ยวนี้พี่น้องมาจากทางผู้ที่ขยับไปขยับอยู่คนบอกว่าผีก็รักขาก็แรงไม่ว่าจะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องจากทางคุณแต่คุณที่ทางใหญ่วันนี้ต้องมาเจอที่แนวของพี่น้องจากคนราชธานีที่นำของผู้ที่ผมเอาเลยเอาเลยไปไหนมึงใส่กันมาที่มันไม่ได้ยอมแล้วใส่กันมา เลยที่เดียวเลยจ้า
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเทศักดิ์สิทธิ์เทศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้นะไม่ครับเจอใครมาเจอมาเจอสาวน้อยลอยลาแม่ผมจากวันที่หาใครของผู้ที่สูสีเบียดกันมาตะโคตะไคตะโคตะกุตะโคตะครับไม่มีใครยอมใครตอนนี้โอ้โหดูกันแล้วเพื่อนเทพศักดิ์สิทธิ์ของเรากันจับพายออกมาเสื้อสีหลากสีแล้วก็ไม่ใช่ใครครับธิดาน้อยนี่ละแม่สาวกระดิ่งทองแม่สาวเลยมาเบียดที่นี้วะเทพศักดิ์สิทธิ์หนีออกไปนิดเอาธิดากระดิ่งทองตามไปตามไปตามมาธิดากระดิ่งทองตามมาเบียดที่หนีออกไปแล้วท่านผู้ชม
ธิดากระดิ่งทองพยายามแล้วพยายามอีกจะฉีกตัวขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันเอาว่าไงว่าไงธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองแม่ไม่ทันเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทเทพศักดิ์สิทไม่อยากคู่พยายามพยายามดีเทพศักดิ์สิทธิ์พยายามดีพยายามเบียดทีกระดิ่งทองเลยเบียดที่เรียกเบียดที่เรียกเบียดที่มาที่สุดท้ายก็
หัว เข้าเส้นชัย เอาเลยครับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือในสายสี่ เทพศักดิ์สิทธิ์กับธิดากระดิ่งทองครับ ผลการแข่งขันคณะกรรมการผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เรามาดูเรือในสายดีกันบ้าง เรือในสายดีท่านผู้ชมครับเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ตะเคียนแก้วอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอกับเรือหงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชม